เฮ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว นี่เปิ้ง ทุกคนก็กราบสวัสเออ แหลกอีกกราบสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมช่องเวียคงอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็จะมาทำการลองล่ามารีนนะครับ เออ แล้วมันทุกคนก็ถามว่าทำไมผมถึงไม่อ่าอัพไอ้นี่เป็นอะไรนะขั้น อัพเผาเป็น วี สอง วี สาม ขี้เกียจครับ อืมตามตรงขี้เกียจแหละ เดี๋ยวผมก็จะหาทำแล้วเพราะว่า มันไม่ได้ไงความเร็วมันไม่เร็วไง เฮ้ยผลพิษเป็นจากไหนวะ ความเร็วมันไม่เร็วเลยไงทุกคนนะอืม แล้วพวกนั้นมันอยู่ไหนกันวะ อ่ะแล้วก็อีกสำคัญด้วย คือทำไมผมถึง ไม่เอ่อแบบใช้เปลี่ยนเป็นฮาคิอะไรต่างๆมากมายทุกคนขอมาเยอะ เออ ขี้เกียจอ่ะมันโอ้โหมีน้ำ ผมจะบอกว่า P V P แล้วกันนะ นี่มาดิมา พี วี กัน ไอ้ไก่ กูอยากลอง พี วี มานานละโหคนอย่างเยอะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนมาแล้ว เฮ้ย เอามันไม่ได้เปิด พี พี นี่หว่า ไอ้ที่นี่เปิ้ง โอ้โอ้มันรับชะตาเพิ่มโอ้ยลุมไม่เฮียลุมอ่ะลุมกี่ตัววะนั่นหนีก่อนเนี่ย หนีก่อน เฮ้ยกูหนีไม่พ้นอ่ะไอ้ไม่ โอ้โหฆ่าใครไม่ได้เลยแม่ง กูไม่น่าไปท้าพีพีเลย ตายตายอยู่เรื่อยเลยอะ ทุกคนอยากให้ผมเก่งขึ้นไหม รอของผมครบก่อนแน่นอนอะโอ้โห ขอใช้เวลาหนึ่งเดือนนะครับในการเอาของครบนะคือแบบ ผมจะต้องฟาร์มนี้ก็จะตายแล้วล่ะเหลือห้าสิบอะห้าสิบ mastery อะ บอกมึงห้าแล้วใช่ไหมมึงก็ตายไปดิเฮ้ย โอ้มาดิอยู่นู่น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 ไอ้นี่นี่ดีกว่า กูเอานี่แม่ง กูเจอละกูเจอเป้าหมายละโหกี่ตัวนั่น โอ้มีโยรู้ด้วยเวน ผมลืมเปลี่ยนดาบไหมน่ะ จริงผมต้องใช้ดาบโยรุหรือไม่ก็ดาบอะไรก็ได้อ้าว ผมขอเปลี่ยนดาบก่อนผมขอเปลี่ยนดาบก่อนครับพี่ผมลืมมาพี่ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน <laughs> นี่หาจิตตูดเลยวะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนดาบแป๊บ เอ่อ ลาบี นี่ เชียวสุดกระโปรงแมวของผมกลับมาแล้ว อยากลอง พี พี แบบจริงจังอยู่แม่ง เดี๋ยวทุกคนได้ดูคลิปแน่นอนครับ พี พี แบบจริงจังขอของครบก่อนนะ ผมขอของครบก่อนนะครับอย่าด่าผมเลย ไม่มีคลิปอะไม่มีคลิปลงครับทุกคนนะ เฮ้ยนี่ไง นี่ไงคอยคอยหลุยคอยหลอย นี่ นี่นี่นี่เฮ้ยได้แล้วโอ้ไม่เร็วกัดไม่เร็วกัด เร็วจัดเร็วจัด มึงโดนทุกคนนะมึงโดนทุกคนนะมึงบอกเลย ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ นั่นไงเจอแล้วเฮียเกือบโดนน่ะไม่ใช่ฮาคิ โอ้โหทุกคนผมผมว่าผมไม่เปิดดีกว่า ไอ้เฮียไอ้เฮีย เอาก็ผิด นี่ปาดแมวปาดแมว ไม่พิ้วเลยนะผมขอโทษนะครับทุกคนนะ เฮ้ย ไปไหนแล้วว่าไปไหนแล้วว่าโดนดูดาคนผมผมโดนดูด ฮัลโหลเฮ้ยโดนดูดด้วย โทรศัพท์เป็นอะไรวะปกติก็ไม่แหลกนะ ดูดีผมสับเป็นอะไรวะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคนก็บอกหาข้ออ้างแค่นี้ นี่คือโทรศัพท์ที่ดีที่สุดของบ้านผมแล้วนะแต่มันยังแหลกอยู่ คนเคยอ่านในโทรศัพท์คงคงจะรู้นะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง ไอ้ไก่ <laughs> เชื่อคำพูดดีปากของพี่สันคุงไปละ สีอะไรวะไก่ เพอร์เพล อ๋อผมซื้อไปแล้วนี่หว่าผมลืมไป เฮ้ยคนแถวนี้มีวะ พีพีเลยอะไปไหนแล้ววะ เอาหาย อยู่ฟ้าหรือว่าบนแล้วมัน ผมประตูนี่ว่ะ ผมประตูแป๊บๆทุกคน ไม่หรอกมั้ง ไปไหนแล้ววะ ผมไม่ชอบผมประตูเลยแม่ง แม่งเก่งแกร่งนี่เก่งแกร่ง ผมแพ้ทางผมประตูนะครับคือ มันวาร์ปไง ถ้ามันถ้าถ้าถ้ามันไม่ติดวาร์ปผมนี่แบบ อาจจะสู้ไหวอีกนิดนึงนะครับผมประตูเนี่ยอยากลองทำคลิปปีเกนโลกหนึ่งว่ะ แม่งไม่ได้คนเลยเวลาบอแทนไหมเนี่ยอยากลองราบไปจริงจังดูขอแบบไม่ลุมแล้วปะล่ะ โอ้ย ของดีของแรงว่ะเฮ้ยนี่แหละกูจับได้แล้วมึง อ้าโดนอะไรไก่ มานี่ดิมึงอะ ปัง โอ้โหโอ้โหหลบหลบกันนะ โดนลุมไม่โดนลุม มาดีมาดีมาดีก็หลบดีมาดีก็หลบดี เพื่อนเนี่ยเชื่อ เอาเฮ้ยมันเห็นมันเห็นกู ว้า ว มันเห็นผมทุกคน ผมจะไม่ย่อท้อต่อจิตใจของผมที่แข็งแกร่ง เอ่อ ทุกคนคงจะได้เห็นคลิปเอ่มอะไรนะมังกรไหมล่ะกรงเล็บมังกรอ่ะ ทุกคนคงจะได้เห็นไปแล้วล่ะ คืออันนั้นผมทำ บี สอง นะครับแต่ยังไม่ได้ เก็บเกี่ยวมาตเตอรี่สักเท่าไหร่ อ่าจะใส่กันอย่างเดียวเลยก็ยังไม่ได้เปิด พี พี โง่ เฮ้ยเจอแล้วเจอประมาณแล้วทุกคนมันก็หลบได้อยู่ดี แม่งกูปาดหมดละปาดหมดเลยไม่รู้ใครอ่ะกูปาดหมดละ เฮ้ยไม่ไม่โดนอ่ะไม่โดน อ่าไอเยอรมันตูดเขียวอีกแล้วโอ้โห ไอ้หลบก่อนเออกูตายเมง จะเอากูจะเอากูหลบไปหมดเลยเนี่ย หลบไป อย่ามาฆ่ากู แม่สุดยอดไปเลยครับทุกคนผมควรจะเปลี่ยนแนวทำคลิปไหมเนี่ย พี พี ไม่เก่งเลยแม่ง พี พีโทรศัพท์ด้วยประเด็นอ่ะคือแบบ อะไรผมปะ อะไรอยากเทรดหรือเปล่าหนูมาดิ เออมีผลอะไรบ้าง ยี่ผลฟินิกว่ะมึงเจอผลหากูไปเลย ผลนี่ผลไฟฟ้านี่เอามีแล้วผลผ้า เอ้ยมีแล้วผลได้ไปดิ มีหรือเปล่าหนูมีเปล่า มีหรือเปล่า เออมีวะ ผลเยอะมันยังไม่มีวะ โห ผลสตริงยังไม่มีเหรอ <laughs> ยังไม่มีผลสตริงหรือไงฮิ อ่ะพร้อมแรกละพร้อมแรกครับพร้อมแรกพร้อมแรกนะ เฮ้ยหายไปไหนนึกว่า นี่พร้อมละ พร้อมกับบ้าอะไรเวน แม่งโคตรไม่คุ้มมึงเยอะ ผมไม่อยากสุ่มผลนะครับเก็บตังค์ไว้ เฮ้ยแต่มันน่าสุ่มหมดทุกคน ไม่สุ่มละอืมต้องห้ามแต่จริงเอาไว้ เย้ ลามันเลยลองล่ามันดีเบีย ไงวะ ไปนู่นมันไปนู่นแล้วทุกคนไปไปตามมันไป ไปฆ่ามันดีกว่าโยม เจอแล้วเจอแล้วมันอยู่ข้างหน้าเรา อืมเฮ้ยจะตายตัวนึงเอาเยี่ยมมอน มอนตาย ไม่ได้ไม่ได้ตีมือ ไปไหนวะ เฮ้ยมันบินขึ้นฟ้าไปแล้วมันตกลงมาแล้ว ขอตามมึงหน่อยเถอะ ไม่โดนดิ อ้าวลืมเปิดพีแล้วมึงนี่ มันน่าปึ๊ดจริงๆนะมึงเนี่ย มาทุกคนมันเปิด พี พี แล้ว โอ้โห เปิด พี แล้วคุณน่ากลัวเลยนี่ก็นี่ก็เนี่ย โอ้โหโอ้โหคิดเก่งละคิดเก่งละ อ่ะโดนโดนไง ไงโดนอ่ะ โดนมอนมาดิมึง โดนอยู่โดนอยู่ ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไง ไอ้เกือบจับได้ทุกคนกับเฮ้ยเกือบจับได้อ่ะ โดนนั่นน่ะ โดนน่ะ เกือบโดนเกือบโดนทุกคนเกือบโดน อุ้ยจะตายจริงอ่ะ ตายจริงไหมล่ะมึง เฮ้ยก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับใครชอบ การเล่นของผมหรือว่าการกระจอกที่สุดของผมคืออย่าลืมกดไลค์โอเคโอเค อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อย่าบอกขอขอผมขอเวลาหนึ่งเดือนนะครับ คือเดือนนี้เดือนธันวานะครับ ปีหน้าผมจะแข็งแกร่งขึ้นแน่นอนครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะไก่ ลาก่อน